เอาสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูของ RX 78 กันนะครับทุกคน หลายๆคนก็คงจะเห็นไปบ้างแล้วนะครับ ว่ามันคืออะไรนะทุกคน เดี๋ยวเราก่อนไปดูนะครับ เอาตัวนี้มาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เป็นปู่ RX 78 นะฮะ เวอร์ชัน3.0 นะครับ ตัวนี้หลายๆคนผมว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นอีกตัวนึงที่มันสวยนะทุกคนรายละเอียดสีแยกมาค่อนข้างดีเลยนะฮะ นี่ แต่สติกเกอร์ตรงขานี่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับมันชอบหลุดง่ายนะ ตรงนี้นะ แล้วก็ part เกาะบางชิ้นนะครับ มันอาจจะ หลวมๆหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีนะ แฟนกันดั้มมันต้องมีอยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ สวยดีนะทุกคนดูดิ แยกสีออกมาค่อนข้างดีนะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปแกะให้ดูนะครับว่ามันคืออะไรนะทุกคน สวยดีนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะฮะเดี๋ยวเอามาให้ดูแป๊บหนึ่ง กล่องมาเริ่มเทิมเลยนะ นี่ก็รอจังหวะนี้มาพักใหญ่เลยนะฮะ นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นกล่องเอาไว้ใส่ของนะฮะกล่องอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวไปแกะดูนะฮะ นี้จะเป็น แก้วนะครับ กระเป๋านะครับไปแกะดูเลยดีกว่าทีละอันเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของแก้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น แบบใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาล่าสุดนะฮะแล้วก็แบบเก่าคือไม่ได้ซื้อนะครับ เห็นเขาว่ามีปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะด้วยสีด้วยอะไร ล็อตนั้นไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เลยได้ล็อตใหม่ล็อตนี้นะฮะ วันก่อนไปเดินที่เซ็นทรัลศรีราชานะครับ แล้วก็ได้ไปจับแล้วนะครับ คือมันต้องซื้อจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูแก้วใบนี้ก่อนนะครับ มันจะมีทั้งหมด3แบบนะครับในส่วนของแก้วนะฮะ นี่จะมีแบบด้านล่างนะครับ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะครับ กล่องสวยดีนะครับ ทุกคนดู นะ RX 78 ห่อมาค่อนข้างดีนะทุกคน โอ้โห สวยดูดีนะครับสีทอง แล้วก็ในส่วนของแก้วนี้ ไม่หนักนะครับน้ำหนักค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สีจะเป็นเงาๆนะฮะแบบนี้นะครับ ตัวสกรีนตรงนี้จะเป็นนูนๆหน่อยนะครับ จะเป็นนูนๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สวยดีนะทุกคนดูดิ ดูดิ สวยใช้ได้เลยนะเดี๋ยวลองไปใส่น้ำดูนะครับอันนี้ แน่นดีนะ ก็ตอนนี้ยังมีขายอยู่นะครับลองไปหาดูนะฮะในส่วนของแก้วนะครับประมาณนี้เดี๋ยวลองใส่น้ำให้ดูนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือตัวเนี้ยมันเป็นกล่องนะครับ มันเป็นกล่องนะฮะ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ 1,490 ตัวนี้นะครับ 1,490 นะครับเดี๋ยวลองไปแกะดู แต่ตอนที่ซื้อมาลดอีกนะ ลดครึ่งหนึ่งเลยนะครับตอนที่ซื้อมานะฮะ กล่อง ประมาณนี้นะฮะ3ชั้นนะครับน้ำเงิน ดำแดงแบบนี้นะฮะ ฐานเป็นแบบนี้ครับ ด้านหน้าโอ้โหโคตรสวยทุกคนดูนี่เผื่อใครเดินทางเผื่อใครเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วอยากเอากันพงกันพาไปประกอบนะครับ กล่องตัวนี้ไปกล่องเดียวจบนะครับ ใส่ของนะฮะ เปิดยังไงไม่รู้ทุกคน อ๋อ มาแบบนี้เลยทุกคน ประมาณนี้นะฮะ ด้านข้างมันก็จะพับลงไปแบบนี้ นี่ นะสองข้างนะครับ นี่ ข้างในนะฮะ ด้านข้าง สวยทุกคนดู สวยดีนะ เดี๋ยวเราเอากล่องสักกล่องนึงมาลองใส่ดูนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นฝาปิดด้านบน ล็อกได้นะครับ ปิดได้ล็อกได้นะ ปลดล็อก ก็ยกออกเลยแบบนี้นะฮะ นี่กล่อง RG นะครับ โอ้โหเหลือพื้นที่อีกเพียบนะฮะ อันนี้ กล่อง SD นะครับจะลองใส่เข้าไปอีก โอ้โห ใส่ได้เยอะใส่ได้เยอะนะครับเผื่อใครเดินทางไปไหนนะฮะไปต่างจังหวัดนะครับไม่เกะกะด้วยแล้วก็ใส่กล่องเข้าไปนะครับกันกล่องโดนทับอะไรได้ด้วยนะครับแล้วก็ไปไว้ในท้ายรถได้นะฮะ เขาท่าดีนะทุกคน เผื่อใครเดินทางไปไหนนะครับแก้วก็ใส่เข้าไปข้างในได้ด้วยนะ นี่แก้วสูงประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ กล่องถือว่า สวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะทุกคน ชอบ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  ต่อไปนะครับ กระเป๋า ใบใหญ่มาก วัสดุค่อนข้างดีนะครับพลาสติกใช้ได้นะครับดู ฮะประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็นุ่มๆนะฮะทำให้ไม่ปวดนั่นเองนะครับทำให้ไม่เจ็บไหล่ด้วยนะฮะทำจะนุ่มๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ด้านหน้านี่จะเป็นเหมือน ผ้าล่มนะฮะ สำหรับพวกผ้าพวกนี้มันก็น่าจะกันน้ำอยู่แล้วนะครับ ทรงประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองใส่ กล่อง กันดั้มดูนะครับ ข้างในนะฮะมี ใส่เครื่องมือใส่ครีมใส่อะไรได้นะครับตรงนี้นะฮะใช้ได้เลย มีตัวล็อกตัวนี้นะครับตีนลูกแกล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับใส่ได้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ก็ลองใส่กล่องนี้ดูนะครับ RG ตัวนี้นะครับกล่องใหญ่กว่านี้หน่อยนึงก็น่าจะใส่ได้นะครับ นี่แล้วดูกระเป๋าใหญ่อยู่นะกระเป๋าใหญ่อยู่กระเป๋าใหญ่อยู่เดี๋ยว สะพายให้ดูนะครับ ประมาณนี้ด้านข้าง ใส่ขวดน้ำได้นี่มีซิปด้านนี้อีกนะ ใส่ด้านหน้าอีกนะครับ อาจจะมีซิปเล็กๆอีกนะฮะใส่ของได้แก้วน้ำเครื่องมือนะครับใส่ตรงนี้ โอ้โหด้านนี้อีกนะฮะ นี่ ใส่ด้านหลังโอ้ยังได้อีกนะครับด้านหน้านะฮะ ครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง ประมาณนี้เลยนะครับไปแล้วก็ไปซื้อของนะครับใส่ไปซื้อของได้นะครับใส่ไปทริปออกทริปได้นะครับ แล้วก็ปันพาใส่ไปด้วยไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ไปประกอบเอาไปต่อด้วยนะฮะประมาณนี้นะครับกระเป๋าสวยดีนะชอบมากนะครับใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้สบายเลยนะเนี่ย สัมภาระใส่โน้ตบุ๊กได้นะครับโน้ตบุ๊กพวกนี้ก็ใส่ได้นะครับคือใหญ่อยู่นะฮะ ใส่ได้สบายนะครับ เฮ้ยเข้าท่าดีนะ ประมาณนี้นะ กินก่อน ชาตามือนะครับเป็นอีกชาหนึ่งที่ผมว่ารสชาติค่อนข้างดีนะครับชงเองนะครับไม่ต้องเน้นหวานมากนะครับแต่ใส่นมไปเยอะหน่อยนะแต่นี่ไม่หวานเลยนะ อร่อยนะประมาณนี้นะครับก็ ใครที่อยากมีแก้วสวยๆใส่นะครับเวลานั่งประกอบกันพงกันพานะฮะก็เท่ดีนะสวยด้วยนะครับใช้งานได้ด้วยนะครับ เอาไปไหนมาไหนได้นะครับแก้วอันนี้ไม่ใหญ่เอาไปใส่ไว้ในรถช่องรถอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะอะไรมาให้ดูรอติดตามชมกันนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับผม อร่อย ไปแล้วครับสวัสดีครับ ชอบชอบชอบ